หลักการและทฤษฎี
เหตุใดโหราศาสตร์จีนจึงสามารถนำมาใช้พยากรณ์ในเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์และสิ่งของ และเรื่องราวอื่นๆ จริงๆแล้วโดยหลักการของวิชาโหราศาสตร์จีนนั้น ก็มีลักษณะที่เป็นรูปแบบที่มีความแน่นอนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่หลักการเหล่านี้ก็ค่อยๆเปิดเผยและได้รับการยอมรับมากขึ้นจากหลักวิทยาการสมัยใหม่ เป็นต้นว่าเราสามารถอธิบายวิชาโบราณเหล่านี้ด้วยระยะเชิงมุมทางวิชาตรีโกณมิติของโลกยุคใหม่
ภายใต้หลักการของวัฒนธรรมจีนว่าด้วยวิชาไท่จี๋ ไท้เก๊ก ปา-กว้า โป๊ยข่วย หยินหยางเทียนกานตี้จือ แผนภูมิฟ้าดิน โหงวเฮ้ง ธาตุทั้งห้า การเกิดและการทำลายเทววิทยาเทพเจ้าและวิชาคำนวณปฏิทินและอื่นๆต่างๆเหล่านี้
พื้นฐานก็คือหลักทฤษฎีว่าด้วยความสมดุลของมนุษย์กับธรรมชาติ และก็เป็นหลักการบรรพบุรุษของชาวจีนโบราณได้ศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาอันยาวนานนั่นเอง
ตามหลักการของคัมภีร์อี้จิงก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถึงแม้จะใหญ่แต่ก็ไม่มีข้างนอก ถึงแม้จะเล็กแต่ก็ไม่มีข้างใน ซึ่งก็เป็นทฤษฎีตามหลักของวิทยาศาสตร์ตะวันตก ที่ได้อธิบายโลกและจักรวาลว่าทุกสิ่งล้วนก่อกำเนิดมาจากจากจุดเดียวกัน Theory of Cosmo Holographic Unity
ซึ่งหลักการของทฤษฎีนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของวัตถุและสสารไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหน ต่างก็มีองค์ประกอบเดียวกันหรือโครงสร้างกันกับสสารเดียวกันทั้งหมด พวกเราไม่สามารถจะอธิบายว่าทำไมต้องฟ้า ดิน มนุษย์ คือหนึ่งเดียวกัน และสสารทั้งหมดในจักรวาลล้วนเป็นหนึ่งเดียว
แม้ในปัจจุบันเราก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางทฤษฎีนี้ได้ทั้งหมด หรือแม้แต่บรรพชนโบราณก็ไม่สามารถอธิบายมันได้ แต่คนจีนโบราณเพียงแต่เรียกกฎเกณฑ์เหล่านี้ว่า ฟ้าดิน ลัทธิเต๋าเรียกมันว่า เต๋า และชาวตะวันตกเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า พระเจ้า
วิธีพยากรณ์ของโหราศาสตร์จีน
โหราศาสตร์จีนนั้นมีหลักการพยากรณ์ดวงชะตามาจากหลักสามประการเรียกว่าเซี่ยงซู่หลี่หรือหลักของรูปลักษณ์หลักการคำนวณและหลักวิชาทฤษฎี
วิชารูปลักษณ์ก็คือลักษณะและองค์ประกอบเชิงรูปธรรม วิชาการคำนวณก็คือหลักวิชาสำหรับการคำนวณดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้า การนับจำนวน ลำดับและอนุกรม วิชาคณิตศาสตร์หรือเรขาคณิต และวิชาทฤษฎี ก็คือหลักทฤษฎีของโลกและจักรวาลที่ว่าไว้ในคัมภีร์ต่างๆ เช่น อี้จิง
หลักในการพยากรณ์นั้นก็อิงอาศัยหลักของเซี่ยงหรือรูปลักษณ์เป็นหลักสำคัญที่สุดส่วน สู้และหลี่ หรือการคำนวณและทฤษฎีนั้นล้วนต้องอาศัย เซี่ยง เป็นตัวกำหนด ส่วนไท่จี ไท้เก๊ก ปากว้า โป๊ยข่วย หยินหยางเทียนกานตี้จือ แผนภูมิฟ้าดิน โงเห้ง ธาตุทั้งห้า การเกิดและการทำลาย เซิงเคอร์และเทววิทยาเทพเจ้าต่างๆ ซึ่งต่างก็มีความหมายและรูปแบบแตกต่างกันในการพยากรณ์ และก็เป็นตัวแทนของความหมายต่างๆที่ซ่อนอยู่ รหัส ซึ่งความหมายต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่า เซี่ยง ลักษณะ ตัวอย่างเช่นตัวอักษร เฉียน ในวิชาปากว้าหรือโป๊ยข่วย ซึ่งสามารถอธิบายได้ทุกสรรพสิ่ง ก็จะมีลักษณะบ่งบอกความหมายในเชิงรูปลักษณ์ แทนคำว่าแข็งแรง การเคลื่อนไหว เงินทอง โลหะ ความร่ำรวย ผู้ดี หรือผู้นำ เป็นต้น หรือตัวอักษรคำว่าอิงในหลักของแผนภูมิดินที่เรียกว่าตี้จือ ก็คือการอธิบายความถึงผู้เฒ่า นายบ้าน คนที่มีวัฒนธรรม เครื่องไม้ ต้นไม้ใหญ่ หัวหน้าหมู่บ้าน เครื่องเรือน คนที่ไว้หนวดเครายาว ความเมตตา เป็นต้น โดยหลักการข้างต้นไม่ว่าจะเป็นหลักวิชาไท่จี๋ ไท้เก๊ก ปากว้า โป๊ยข่วย หยินหยางเทียนกานตี้จือ แผนภูมิฟ้าดิน โหงวเฮ้ง ธาตุทั้งห้า การเกิดและการทำลายเทววิทยาเทพเจ้าและอื่นๆล้วนแล้วแต่มีรูปลักษณ์เฉพาะตนในวิชานั้นๆ
ถึงแม้ความหมายของคำว่า รูปลักษณ์ ของแต่ละหลักวิชาจะมีคำจำกัดความกว้างขวางและแตกต่างกันมากมาย แต่ก็ยังมีจุดร่วมและปัจจัยสำคัญที่เหมือนกันอยู่นั่นเอง
ในคัมภีร์โจอี้ได้เรียกลักษณะนี้ไว้ว่า
物以类聚，人以群分。
ทุกสรรพสิ่งล้วนมาจากสิ่งเดียวกัน มนุษย์เป็นผู้แบ่งแยกให้แตกต่าง
กรรมวิธีการพยากรณ์
สามารถอธิบายได้ง่ายๆว่าเพียงเสี่ยงทาย คำทำนายก็พลันปรากฏ วิธีการทำนายนี้ อธิบายได้ว่าในการทำการเสี่ยงทาย และปัจจัยร่วมต่างๆในการทำนาย ก็อธิบายการปรากฏของรูปลักษณ์เสี่ยงรอในแบบใดแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือคำตอบ
โดยซินแสจะใช้คำถามจากผู้ที่มาขอคำทำนายเป็นจุดมุ่งหมายต่อผลที่ปรากฏ เป็นคำตอบ ซึ่งลักษณะของรูปลักษณ์ที่ปรากฏได้ผสมผสานกับหลักการต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็จะนำมาพิจารณาตัดสินและออกคำพยากรณ์ออกมาได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ
ดังวลีที่กล่าวกันว่า
看图说话。
เพ่งรูปประพันธ์กลอน แต่วิธีการเหล่านี้กว่าจะออกคำพยากรณ์ออกมาได้อย่างถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เรารู้กันว่าให้คนหลายคนดูรูปเดียวกัน แล้วให้ทุกคนใช้คำบรรยายภาพออกมา แน่นอนย่อมไม่เหมือนกัน จนกระทั่งแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันในการให้คำพยากรณ์ จริงๆแล้วก็คือการหาความจริงและหัวใจในความสับสนของรูปลักษณ์ที่ซับซ้อนนั่นเอง ซึ่งถ้าหากตัดสินรูปลักษณ์ผิดไป คำตอบก็ย่อมจะผิดพลาดไปด้วย ดังคำว่าโชคเคราะห์อยู่สับสนปนเปกัน ต้องแบ่งแยกออกแสดงให้แจ้งชัด
吉凶混杂，各从其类。
ในลักษณะเดียวกัน การเสี่ยงทายหลายๆครั้งในปัญหาเดียวกัน หรือการใช้ศาสตร์การพยากรณ์ที่ต่างกันในแต่ละครั้ง ซึ่งการใช้หลักวิชาการทำนายอื่นๆที่แตกต่างกันก็ต้องใช้หลักนั้นๆในการพิจารณาผล และผลในการทำนาย ก็ยอมที่จะมีมุมมองและการวิเคราะห์คำพยากรณ์ที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ในการพยากรณ์นั้นๆ ก็จะต้องออกมาเหมือนกันในหลักการและตามความจริงที่ปรากฏ เพราะความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว
ดังนั้นคำว่า ปรมาจารย์ หรือผู้เชี่ยวชาญก็คือผู้ที่สามารถแสดงความสามารถและภูมิรู้ ภูมิปัญญาและความสำนึกรู้ให้ปรากฏอย่างโดดเด่นในท่ามกลางนักพยากรณ์ทั้งหลาย จนกลายเป็นปรมาจารย์แห่งยุคในแต่ละยุคสมัย หรือจนกระทั่งคนเรียกขานกันว่า บูรพาจารย์
ดังนั้น ยุคสมัยในปัจจุบันที่เรามักใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณดวงชะตามักไม่ได้ผล แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อในเมื่อใดก็ตามที่วิทยาการทางด้านคอมพิวเตอร์ สามารถพัฒนาขีดความสามารถให้ล่วงพ้นวิสัยของมันสมองของมนุษย์ ซึ่งมิใช่ความรวดเร็วในด้านการคำนวณเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังต้องสามารถใช้ความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์ต่างๆของมนุษย์ได้ดีกว่าด้วย จึงจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์มาคำนวณโชคชะตาและความเป็นไปของชีวิตมนุษย์ได้
ด้วยเหตุนี้ในการพิจารณาผลของการปรากฏของรูปลักษณ์เสี่ยง จึงจำเป็นจะต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของซินแสเอง ไม่ว่าจะเป็นวิชาการด้านการคำนวณ ประสบการณ์และการฝึกฝนตามหลักวิชานั้นๆ